สวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูไทก็จะพาทุกคนมาทำขนมปังเหมือนเดิมค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไว้ทานกับเครื่องดื่มร้อนๆค่ะ มาทำกับสาวภูไทนะคะ เป็นสูตรเล็กๆทำง่ายๆค่ะ อันดับแรกก็ใส่นมสดของเราลงไปเลยนะคะ ใครจะใช้เป็นนมอุ่นก็ได้นะคะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ เบอร์ใหญ่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ถ้าใครชอบเอ่อขนมปังมีรสหวานมากก็เพิ่มความหวานลงไปนะคะ ตามด้วยวานิลาแล้วก็ยีสต์นะคะ ยีสต์ของสาวภูไทเป็นยีสต์แห้งนะคะ ตามด้วยสีผสมอาหารค่ะ ใครชอบสีไหนก็ใส่สีนั้นเลยนะคะ ส่วนสาวภูไทใช้เป็นสีแดงค่ะ แต่ได้เป็นสีชมพูนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ที่บ้านของสาวภูไทส่วนใหญ่จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ส่วนใครมีแป้งขนมปังก็ใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ และแป้งของแต่ละประเทศนะคะ จะมีความชื้นความแห้งไม่เท่ากันนะคะ ตอนที่เราผสมตอนที่เราทำขนมปังก็ เอ่อต้องคอยดูที่เนื้อแป้งของเราด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ส่วนหลังจากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ นวดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีพอแล้วค่ะ หลังจากนั้นถ้าทุกคน เอ่อมีเวลาทำต่อก็พักแป้งไว้ สี่สิบ นาทีนะคะ ส่วนสาวภูไทนะคะ ทำตอนกลางคืนสาวภูไททิ้งแป้งไว้ทั้งคืนเลยค่ะ ตอนเช้าค่อยมาทำต่อนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของแป้งของสาวภูไทที่ทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ทุกคนเอาออกมาทิ้งไว้ข้างนอกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ยังเย็นอยู่นะคะ เนื่องด้วยนะคะบ้านที่บ้านของสาวภูไทตอนนี้เข้าฤดูหนาวด้วยนะคะ และเขาก็เอ่อไม่ค่อยขึ้นฟูเท่าไหร่นะคะ แต่บ้านเรานะคะทิ้งแป้งไว้แค่ สี่สิบ นาทีก็ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ สาวสาวภูไทก็จะตัดแบ่งแป้งนะคะ แบบนี้เลย ใครสะดวกขึ้นรูปแบบไหนก็ทำตามความสะดวกของแต่ละคนนะคะ สาวภูไทไม่เก่งเรื่องขึ้นรูปค่ะ สาวภูไทก็ยังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ไปกับทุกคนนะคะ แต่ละสูตรที่สาวภูไททำก็ทำไปพร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยค่ะ มาหลังจากนั้นสาวภูไทก็จะทำเป็นกลมๆแบบนี้นะคะหลังจากที่เราปั้นเขาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ สาวภูไทจะเอาแป้งโรยหน้าเขานิดนึงค่ะ กันเขาติดกันนะคะ และเราก็มาขึ้นรูปด้วยกันค่ะ ใครที่ขึ้นรูปไม่เป็นก็ลองทำแบบสาวภูไทนะคะ ขึ้นรูปง่ายๆไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ เราเป็นมือใหม่นะคะ ยัง ยังเป็นมือใหม่ที่กำลังเรียนรู้ก็มาทำตามสาวภูไทได้นะคะ นี่และที่ตัดของสาวภูไทก็ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นกล่องเก็บนมของเด็กๆนั่นเองค่ะ สาวภูไทก็เอามาใช้ในการตัด ตัวขนมปังของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ Chocolate ship ลงไปเลยค่ะ ค่ะ สาวภูไทจะขึ้นรูปให้เขาเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเป็นกุหลาบให้สาวภูไทไหมนะ มาลองลุ้นกับสาวภูไทนะคะ ม้วนม้วนม้วนไปเลยค่ะทุกคน หน้าตาคล้ายๆมาแล้วค่ะ นี่ก็คล้ายๆอยู่นะคะ มองให้เป็นดอกกุหลาบนะคะทุกคนค่ะ <laughs> หลังจากนั้นนะคะ สาวภูไทก็จะฉีดน้ำตรงขนมปังของเรานิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเอาไปอบนะคะ และเตาอบอุณหภูมิของแต่ละบ้านนะคะ จะไม่เท่ากันเนาะ ตอนที่เราอบเราก็คอยเช็คดูที่เนื้อขนมปังของเรานะคะ นี่หลังจากอบเสร็จแล้วค่ะทุกคนคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เขาก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าข้าวหวานนะคะ ข้าวหวานนิดเดียวเองค่ะทุกคนคะ ใครที่ชอบหวานน้อยก็ทำตามสูตรสาวภูไทเลย